ศูรางคมสูตร ตอนที่สี่ มหาธรรมวิจารณาเจ็ด ตำแหน่งจอมปลอมของจิต ในช่องว่างระหว่างมืดและสว่าง พระอานนท์ในสภาวะที่จนตรอกอย่างที่สุด ได้ก้มลงกราบแทบเบื้องพระยุคลบาท น้ำตาเริ่มคลอหน่วย แล้วกราบทูลด้วยสุรเสียงที่สั่นเครือ เป็นคำตอบที่เกิดจากความพยายามครั้งสุดท้าย ที่จะประสานทุกความเป็นไปได้เข้าด้วยกัน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ได้ฟังพระองค์ตรัสสอนอยู่เสมอว่า จิตและความคิดนั้นเกิดขึ้นจากการจำแนกแยกแยะ หากปราศจากการแยกแยะ จิตก็มิอาจปรากฏได้ บัดนี้ข้าพระองค์ได้พิจารณาแล้ว เมื่อข้าพระองค์มองเข้าไปในความมืด เช่น เมื่อหลับตาหรือมองในที่มืดสนิท การรับรู้ภายในนั้นก็ดับไป และเมื่อข้าพระองค์มองไปยังความสว่าง เช่น เมื่อมองดวงอาทิตย์โดยตรง การรับรู้ภายนอกก็ดับไปเช่นกัน เพราะมิอาจแยกแยะสิ่งใดได้ ดังนั้นจิตนี้จะต้องดำรงอยู่ณจุดกึ่งกลาง ณรอยต่อระหว่างความมืดและความสว่าง ณที่ซึ่งมีการจำแนกแยกแยะเกิดขึ้นได้ มันไม่ได้มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง แต่ปรากฏขึ้นตามเหตุปัจจัยแห่งการจำแนก นี่จะต้องเป็นคำตอบที่แท้จริงอย่างแน่นอนพระเจ้าข่า เป็นทฤษฎีที่ลึกซึ้งและเป็นปรัชญาอย่างยิ่ง เป็นการเปลี่ยนจากการหาตำแหน่งทางกายภาพ มาสู่การหาเงื่อนไขแห่งการดำรงอยู่ มหาสมาคมต่างทึ่งในปฏิภาณของพระอานนท์ แต่แล้วองค์พระศาสดา ผู้ทรงเป็นศัลยแพทย์ทางปัญญา ก็ได้ทรงชี้ให้เห็นถึงเนื้อโงกร้ายที่ซ่อนอยู่ในทฤษฎีอันงดงามนี้ อานนท์ เธอกล่าวว่าจิตของเธอดำรงอยู่ณรอยต่อระหว่างสภาวะสองขั้วเช่นนั้น เรามาพิจารณากัน หากเรานำสิ่งของต่างๆกันสองสิ่ง มาวางไว้เคียงข้างกัน ย่อมมีรอยต่อหรือช่องว่างตรงกลางเกิดขึ้น แต่ตัวรอยต่อนั้นมันมีคุณสมบัติของสิ่งทั้งสองอยู่ด้วยหรือไม่ หรือว่ามันเป็นสภาวะที่สามซึ่งเป็นอิสระ พระอานนท์ครุ่นคิดแล้วทูลตอบว่า มันควรจะเป็นสภาวะที่สามที่มิใช่ทั้งสองสิ่งนั้นพระเจ้าข่า พระพุทธองค์จึงตรัสต่อไปว่า เช่นนั้นแล้ว หากจิตของเธอคือรอยต่อระหว่างมืดและสว่าง มันก็ไม่ควรจะมีคุณสมบัติของความมืดหรือความสว่างเลย แต่หากเรานำทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มาพิจารณา ทุกสิ่งล้วนมีคุณสมบัติอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่นสว่าง มืด โปร่งใส ทึบตัน เขียวหรือแดง แล้วจิตของเธอที่มีคุณสมบัติเป็นเพียงรอยต่อที่ไร้ลักษณะเช่นนั้น มันจะมีตัวตนอยู่ได้อย่างไร แล้วพระองค์ก็ได้ทรงยื่นพระหัตถ์ออกมา แล้วตรัสถามว่า อานนท์เธอลองพิจารณาดู เมื่อเธอใช้จิตของเธอจำแนกแยกแยะพระหัตถ์ของเรานี้ ณ ขณะที่จำแนกนั้น จิตของเธอมีลักษณะเป็นรอยต่อที่ว่างเปล่า หรือมีลักษณะเป็นผู้รู้ที่ทำการจำแนก พระอานนท์ทูลตอบในทันที มีลักษณะเป็นผู้รู้พระเจ้าข่า พระพุทธองค์จึงชี้ขาดด้วยพระสุรเสียงอันกึกก้อง อานนท์นั่นคือคำตอบที่หักล้างทฤษฎีของเธอเอง ในเมื่อขณะที่ใช้งาน จิตของเธอมีคุณสมบัติเป็นผู้รู้ที่ชัดเจนแล้ว มันจะเป็นรอยต่อที่ไร้ลักษณะไปได้อย่างไร อีกประการหนึ่ง หากเรานำเอาขั้วทั้งสอง คือมืดและสว่างออกไป รอยต่อที่อยู่ตรงกลางก็จะหายไปด้วย แล้วจิตของเธอที่มีการดำรงอยู่แบบต้องพึ่งพาสิ่งอื่นเช่นนี้ จะเป็นจิตแท้ที่เป็นอมตะและเป็นอิสระไปได้อย่างไร สิ้นเสียงพระพุทธดำรัส ปราการแห่งทิฏฐิที่สี่ อันเป็นปราการแห่งปรัชญาที่ซับซ้อนที่สุด ก็ได้พังทลายลงอย่างราบคาบ พระอานนท์บัดนี้ได้สิ้นสุดหนทางแห่งตรรกะแล้วโดยสิ้นเชิง ท่านทรุดกายลง หมดสิ้นจะมีเรี่ยวแรงและปัญญาที่จะสรรหาคำตอบใดๆ มาทูลตอบได้อีกต่อไป เมื่อผู้ต้องสงสัยได้ยอมจำนนต่อหลักฐานทั้งปวง มหาสมาคมต่างรอคอยว่าองค์พระศาสดาจะทรงทำเช่นไรต่อไป บัดนี้คือวาระที่องค์พระศาสดาจะทรงยุติการรื้อถอน และเริ่มต้นการชี้แนะ เพื่อแสดงให้เห็นถึงจิตที่แท้จริง ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความผิดพลาดทั้งหมดนี้ โปรดติดตามในตอนต่อไป ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร